กระแสของชิโอปังมันดังมากใช่ไหม
เราอาจจะไปเปิดร้าน
ว้าย
แข่งกับนางได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าแต่เมื่อก่อนเนี้ยมีชอบทำขนมนะจ๊ะนี่นี่แล้วเราก็พอนั่งตบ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 นี่ตบตบ
ดูคลิปเยอะ
เออดูคลิปเยอะอ่ะ
แม่ให้พี่อีฟทำต่อเถอะ
อ่ะ อ่ะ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 เดี๋ยวไอ้กี้ไอ้กี้โอ๊ยตายแล้ว
แม่นี่ตัวอะไร ฮึบ
ไปเลยไปเลยไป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 
เฮ้ยเชียร์หวยปะเนี่ย
เอวเอว ทำทีนี่นะกล้ามขึ้นแม่ว่าซื้อกินแล้วกันเนี่ย
ก็ให้พี่อีฟทำไง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวกันนะคะเนื่องจากว่าพอดีน้า
ค่ะ น้องสะใภ้
อ่ะน้าสะใภ้ของเรานะคะเขาทำพวกเบเกอรี่อะไรเงี้ยเนาะขายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่บ้านได้ทานอยู่ตลอดก็เลยวันนี้มาบุกครัวเพราะว่านี้อยากทำเป็นเพราะว่าช่วงนี้กระแสของชิโอปังมันดังมากใช่ไหมก็เลยทนไม่ไหวบอกพี่อิฟว่าอยากจะลองทำบ้างอยากจะแบบเอออยากรู้ว่ามันยากตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะก็เลยมาบุกครัวพี่อิฟเลยนะคะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะว่าชิโอปังของคุณอุและพระเพื่อนจะสำเร็จไหมนะคะก็ไปรอชมกันได้เลย
อ่า อืม อยากทำเป็น อืม เออ ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะละค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเชฟเชฟกระทะเหล็กเรา
อืม ได้ อ่ะมาเลยค่ะแม่ครัวเริ่มเลยเริ่มแรกนี่ทำยังไงคะเอ้า
เริ่ม
ค่ะ
ต้องใส่นั่นก่อนสิถุงมือไหมอ่ะถุงมืออ่ะคุณเพื่อนขา
กระบุงกราบ
ถุงมือนะคะ
กระบุงกราบ
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราอาจจะไปเปิดร้าน
ว้าย
แข่งกับนางได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าแต่เมื่อก่อนเนี้ยมีชอบทำขนมนะจ๊ะ
เออใช่แต่ไม่แต่ว่าไม่เห็นลูกเคยได้กินเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ เลิกไปแล้วเออเลิกไปแล้วมันหมดไฟเดี๋ยวนี้ร้านรวมมันเยอะไงซื้อเอาแล้วกันลูก
ส่วนผสมก็จะมีแป้ง เกลือ น้ำตาล ยีสต์ นมผง แล้วก็เนย แล้วก็น้ำค่ะสูตรนี้จะได้ประมาณ
อ่ะ
สิบสาม ชิ้น
อ่าแล้วแกเก่งมากนะแกเริ่มทำขนมขายเนี่ยนะโดยวิธีครูพักลักจำแล้วตอนหลังๆ
ไม่ได้เรียนหรอ
ไปเรียนไหมมีไหม
เรียน บ้างค่ะ
มีบ้างร้านนี้นะคะใส่ชื่อก่อนเลยนะคะใน ไอ จี นะคะชื่อร้านคะ
ชื่อ Dream Cream Bakery ค่ะ
อ่า Dream Cream Bakery นะคะเดี๋ยวลง
เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
ไอ จี ให้เลยนะคะ
ใช่
เข้าไปดูเลยค่ะน่าทานทั้งนั้นอ่ะเริ่มเล
ใช่ อ่ะ
เริ่ม โอเค
ย
ทีนี้เราก็จะใส่ของแห้งก่อนค่ะใส่
อืม
อ่ะ
เลยค่ะ
อ่ะ
แม่ใส่
ทีนี้ใส่
ใส่ของใส่อะไรก่อนลูก
อ่า ใส่อย่างเช่นน้ำตาลนะคะน้ำตาลตรงนี้
อ่าน้ำตาล อ่า
ก็คือไม่ให้มันโดนกัน
เกลือก็ตรงนี้ ไม่ให้โดน
อ๋อเขาไม่ให้โดนกันอ่ะนี่นะคะนมผงนี่แล้วก็เกลือ
เกลือค่ะ
อืม
ก็
เน
เกลือยีสต์เนยอย่า
ย
ยีสต์ก่อน
พึ่งค่ะ
อ๋อเนยยัง
เนยอันนี้ยกเว้นค่ะ
อ๋อยกเว้นเอาของที่เป็นผงก่อนได้
เสร็จแล้วใช้ไม้นี้ก็ได้ค่ะคนให้เข้ากัน
อ่ะ คนอืมคิดว่าไม่ยากนานนานไม่หรอกเมื่อก่อนเคยทำคุกกี้ทำขนมอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหมดไฟก็เลิกต่อมาคะ
โอเคค่ะ เราก็จะใส่น้ำน้ำเนี่ยเราใช้เป็นน้ำเย็น
อืม อ่า ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ นี่อ่ะคนเลยค่ะใครอยากลองทำดูนะคะก็ดูเนี่ยจากคลิปนี้เลยนะคะของแม่นะก็คือให้มันเข้ากันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนให้มันเป็นก้อน
ให้มันก้อนเลยอืมให้มันให้ได้ความรู้สึกว่ามันสามารถที่จะมานวดได้ใช่ไหมเวลาผสมนี่หนูต้องผสมด้วยมืออย่างนี้เลย
ใช่ ไม่ค่ะอีฟใช้เครื่อง
อ๋อเนี่ยเขาใช้เครื่องแต่วันนี้ต้องใช้
แต่วันนี้เราจะสอน basic ต้องเริ่มด้วยมือ
อ่าอยากให้ทุกคนเห็นอ่ะลูก
อ่ะ
มาสิมาสิโอ้ต้องใช้แรงพอสมควรนะอืมไม่ใช่เล่นๆนะ
เดี๋ยวพอเราก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาจาก
อื
โอเค
มโอเคทำพวกขนมปังมันใช้เวลาใช่ไหมพี่
มา มากเลยค่ะใช้ทั้งวัน
โอ้โหอ่ะต่อมา
ทีนี้นะคะเราก็
อืม
เอาเขาเป็นก้อนก่อน
เนี้ย
เวลาที่เรานวดก็คือเราจะเอาเขาเข้ามาดันออกไป
อ่า อ่าแต่เดี๋ยวนี้นี่คือหนูก็แทบจะไม่ได้แบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ <laughs> ถ้าหนูทำอย่างนี้มันแย่เลยค่ะ
อ๋อมีเครื่องใช่ไหม ตายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้คือ
ใช้มือเดียวค่ะ
ไม่ใช้มือแม่
อ๋ออ๋อใช้มือเดียว
คุณอูก็คือนวดเหมือนนวดนวด
ใช้อุ้งมือ
อ่ะ
โบราณ
เออเออนวดโบราณอย่างงี้อย่างงี้อืม
ดันออก
นี่ดันออกนี่
อือหือ
อื มอืมอืม
น้องเพื่อนลองดูไหมคะอ่าน้องเพื่อนลองดู
อ่ะลูกมาดูซิเออ
พี่ทำนี่ให้ฟัง
จะได้รู้สึกแบบว่าเวลานั้นเนี่ยอือมันเป็นอย่างนี้นะเวลาเขานวดกันโกยขึ้นมาเป็นก้อนๆอ่
นี่เหรอ นี่เหรอ
อืม
า
ความรู้สึกมันดีอ่ะ
มันมีความสุขนะคะ
อ่า
มันมีความสุขนะทำขนมปังมันแบบ
อืม
มันเหมือนได้ฝึกสมาธิ
อย่างนี้นี่แล้วเราก็พอนั่นตบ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 นี่ตบตบ
ดูคลิปเยอะ
เออดูคลิปเยอะอ่า
อันนี้ยังเราจะต้องนวดให้มันขึ้นฟิล์ม
โอ้โห
อืม
ดูนะคะว่าอันเนี้ยไม่มีฟิล์ม
อืม
เออไม่ได้ยังใช้ไม่ได้อืม
ฉะนั้น พี่จะสอนแบบเขาเรียกว่า slap and fold ก็
นี่อืมต้องตบมันหน่อย
นี้
อืม
กด
เออ
อันเนี้ยมันจะเร็วขึ้นค่ะ
อืม อ
อ๋อ
สำหรับคนนวดมืือ
ม
เราอ่ะจะนวดเขาต่อเนื่องไม่ได้มันเหมือนเราออกกำลังกายอะค่ะ
อ่าต้องพักบ้าง
เราเหนื่อยเขาต้องพักอันนี้พักสิบนาทีพักเพื่อทำให้กลูเตนเขาได้เรียงตัวใหม่
อ
อื
ม
เราถึงจะมานวดต่อเพราะไม่
ม
อืม
งั้นเมื่อเรานวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆเขาก็ยังจะแบบยังไม่เรียงตัวสวย
อ๋อ
อืม
อ่าพักก่อนนะลูกนอนนอนพักก่อนนะลูกสิบนาทีนะ
ขาดก่อน
โมโหโมโห เดี๋ยวนะ
พังเลยแม่พี่เขาทำออกมาเป็นตัวกลม
เออ
อันนี้ช่วย
นี่
โอเค
เหมือนโมโหเหมือนโมโหใครอย่างเงี้ยป่ะคะอย่างเงี้ยป่ะคะ
ไม่ตอนที่เรียนค่ะคุณครูบอกโกรธใครมาก็นี่เลย
เออ เออนี่ไงเห็นไหมเออได้อารมณ์โกรธไง
ๆโอ้โอ้โอ้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแม่ให้พี่อีฟทำต่อเถอะ
อ่า อ่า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 เดี๋ยวอีกทีอีกที เวลาเราตบเนี่ยมันต้องพักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พักทีหนึ่งสิบห้านาทีที่หนูบอกใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เอาผ้าคลุม
ใช่
แล้วพออีกสิบห้านาทีปุ๊บ
ก็มาตบใหม่
ก็ตบก็คือทำจนกระทั่งมันเนียนเลยไงคะหรือ
สามครั้ง
ใช่
ว่ามีระบุกิ
ขึ้นฟิล์ม
อ่าขึ้นฟิล์มเดี๋ยวดูนะคะว่าต้องตบจนกระทั่งมันเนียนขนาดไหน
ขึ้นฟิล์ม
นี่พักแล้
โอ ยพักแล้วนี่
้ วโหมันก็จะเนียนแบบนี
มันต้องให้เนียนแบบนี้ทำทีนี่นะกล้ามขึ้นแม่ว่าซื้อกินแล้วกันไม่
้ ก็ให้พี่อิมทำไง
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ทำหรอก
ใช่
นี่ค่ะก็จะดู
ว้าว
แต่อยากมาแบบเรียนรู้แล้วรู้
นี่
ใช่
วิธี
ดูว่าเขา
โอ
การ
จะเนียนอย่างนี้
โอ้้ยนี
อยากจับน้อง
่มันเนียนมากๆต้องให้เป็นอย่างนี้
ไม่ไปล้างมือได้
เดี๋ยวอีฟจะให้ตัดแบ่งเนาะเราจะตัดแบ่งก้อนละสักเจ็ดสิบตัดเลยค่ะ
อ่า
เกินมาไม่เป็นไรค่ะอ่ะ
อ่านิด
โอ
เอาเล
นึงอ่
้พี่อีฟคือ
ย
า
แบบโคตรเป๊ะอ่ะ
ดูสิฮึบ โอ้ยเกือบเกือบอีกสอง
หกแปด
เอาเลยค่ะ
หกสิบแปดหกสิบแปดอ่าลูกมา
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ต้องเขียนยังไงนะพี่ อย่างนี้
เฉือนตัดลงไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
เขาเรียกว่าก้อนละเจ็ดสิบอะไรคะ
เออ เออ
เจ็ดสิบกรัม
เจ็ดสิบกรัมนะคะอ่าดูสิใครจะเป๊ะกว่ากัน อืม โอ้ยโอ้ยไม่มีทักษะเลยของมียังแค่อีกเลยสองหกสิบแปดฮึบ
เออ
โอ้ยไม่ได
เฮ้ย อะไรวะ
้ อืมต้องทำเขาเบาๆนะต้องจับเขาเบาๆด้วยลูก
อุ้ยเจ็ดสอง
โอเคค่ะ
เออต้องจับเขาเบาๆเดี๋ยวเขาฟีบใช่ไหมลูก
ไป ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับก้อนใหญ่เมื่อกี้เนี่ยได้ประมาณแปดชิ้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ขั้นตอนต่อไปอันเนี้ยสนุกมากนะคะ
ว้าย
อันเนี้ยเราจะทำเป็นก้อนกลมขั้นแรกเราก็ทำให้เขาเนียนอย่างนี้ก่อนนะคะมันจะได้ง่ายแต่แล้วทำมือแบบนี้นะคะทำมือแบบนี้
อ่า อืม โอเค อืม เอาเขาวางไว้อ่าเขาวางไว้ทำมือแบบนี้
อือหือ
แล้วก็ดันแล้วก็ดึง
อืมดันแล้วก็ดึง
เดี๋ยวนะเนี่ยค่ะเห็นไหม
เออของลูกสวยนะ
อืม
อืม
อ่า
อืมอืมอืมเฮ้ยของลูกสวยอ่ะ
แอบดู
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เราเอาเราแค่พักเขา
อ่า
อุ๊ย
อ่า
เฉยๆ
สวยแล้ว
อ่า พี่สงสัยว่าช่วงเนี้ยโอ้โหร้านต่างๆนี่มันกระแสแรงมากเพราะอะไรคะ
เกาหลีปะ
อาจจะเป็นเกาหลีด้วยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เออ
อืม
influ แบบทานกันอะไรอย่างเงี้ย
ลงเยอะ
อ๋อแล้วก็ลงกัน
ค่ะ แล้วก็แต่ละร้านก็คือทุกคนก็จะต้องมี
มี
ลงหน้าฟีดบ่อยมากจนทุกร้านจะต้อง
มาก
ต้องมีแต่ต้องทำให้เหมือนไอ้นั่นน่ะ
มี
ของหนูมัน
ลูกอะไรนะคะที่เราไปกินที่ฮ่องกงอ่ะแฮชแท็กอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
เป็นรอย เออ ทาร์ตไข่
เออทาร์ตไข่โอ้ยช่วงนั้นก็ฮิตฮิตแบบโอ้ยจนแบบว่าต้องลองอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมือหนักไงเป็นคนมือหนักไงอ่าอ่าอ่า
แม่ มันเป็นรอยแล้วอ่ะ
อ่าอ่าเนี่ย
ลูกทำกับพี่
จะรู้เลยนะว่าอันไหนฝีมือพี่อีฟอันไหนฝีมือลูก
นี่
อ่าโอเค ฝีมือเขาใช้ได้ พักอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
อูเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมขนมปังมันใช้เวลาดูดิเดี๋ยวพักเดี๋ยวพักทำไมหนูถึงต้องให้พักตลอดเวลาจ้ะลูกเข้าใจที่หนูบอกเลยว่ามันใช้เวลาทั้งวันและอย่างนี้ในเวลานั้นเนี่ยเดือนนึงนี่หนูจะทำกี่ครั้งไอ้ความที่แบบมันใช้เวลา
ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งทำประมาณสามวันวันละประมาณแปดสิบตัว
โอ้โหแปดสิบตัวแต่ว่ามันก็คงผ่อนแรงเพราะว่ามันมีเครื่องอะแต่วันนี้เนี่ยเราอยากจะให้ท่านผู้ชม
ใช่
ไม่บางคนเขายังไม่มีบางคนไม่มีเครื่องไง
ทุกคนได้เห็นไง ใช
อือ่หือ
ได้เห็นแบบสดๆเลยว่าถ้าไม่มีเครื่องเนี่ยทำยังไงอันนี้พักกี่นาทีนะคะ
สิบ
สิบเนี่ยค่ะ
สิบเหมือนกันอ๋อ
เนี่ย
ถ้าเราไม่นวดด้วยมือนะคะแต่โดยปกติคนถ้าเขาทำขายเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสองหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้หกหมื่นกว่าคงคิดว่าตอนนี้คนนิยมทำเบเกอรี่ขายเครื่องเลยขึ้นราคาเลยดีว่าน้องซื้อไว้สองหมื่นกว่าบาทเนาะอืมนานมาก
นานมากแล้วค่ะซื้อมาหลายปีมาก อีกอย่างก็คืออันเนี้ยจำเป็นมากในการทำขนมปังก็คือเราต้องเช็คอุณหภูมิ
เหมือนของจุนย่าเลยเช็คอุณหภูมิเวลามีไข้
คือถ้าโดที่ดีอะ
อืม
ไม่เกินยี่สิบสี่
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราเช็คแล้วแบบไม่ว่าเราจะนวดมืออะไรเงี้ยเราเช็คเกินยี่สิบสี่ปุ๊บเป็นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเพราะมือเรามันร้อนเอาเข้าตู้เย็น
อ๋อ
เพราะว่าถ้าโดร้อนมันก็จะทำงานไม่ดี
อ๋อทานอร่อยนะแต่เบื้องหลังเขานี่นะ
โอเค
ทำลำบาก
บอกเลยนะเหนื่อยมากโอ้อาลูกต่อเลยค่ะ
อันนี้เราพักไว้สิบนาทีแล
สิบนาที
อ่าพักแล้วนะลูกนะ
้ว
อ่า
น้องก็จะขึ้นประมาณนึงนะ
ก็คือพักเพื่อให้เขาอิ่มฟูขึ้นมาเนี่ยดูสิเนียนเลย
ทีนี้เราจะมาทำ
ปั้น
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเหมือนเป็น pre-shape อะค่ะเพื่อจะขึ้นทรง
ค่ะ อ่า
เราก็จะทำอย่างนี้นะคะแล้วก็บางคนก็เรียกลูกออสแต่พี่เรียกแครอท
แครอท เรียกแครอทอ๋
ลูกออส
ลูกออส
อ
แรงมาก
มันดูแบบ
อืมเออ
อืม
เออมันก็เหมือนลูกออสอยู่นะ
เนี่ยถ้าสมมติ
ลูกออสเออเหมือนแคเหมือนลูกออสมากแครอทอ่าทำงี้ก่อนอ่า
ก็
ทำหางไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะคะ
อ่ะ อ่ะไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะ
อย่างนี้เลย
นี
เอามือกดตรงหัวเขาไว้นิดนึงก็ได้อย่างนี้ค่ะ
่ อ่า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  อืมอืม
ทำไมหนูไม่เหมือนพี่ปะ
อืม
นี่พยายามทำ
นี่ นี่ พะเพื่อน
ได้อยู่
อืมอืม
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
ได
นี่นี่นี่
้ โอเค
ลูกอ่อน ลูกอ่อนยาวๆ
อืมมา
ของหนูสวยกว่าของแม่
โอ้ยของแม่สวยกว่าแม่มีหัวลูกออส
โอเค
อืมอ่ะอืม
โอเคค่ะ
อ่ะแม่ก้อนสุดท้าย
อืม
พี่มันไม่เห็นไปเลย
ง่าย อืม
อันนี้ไม่ได้ทำขนมแล้วใครเครียดนะอันนี้เครียดกว่าเดิม
อืม
ถ้าสมมติอย่างนี้ใช่ไหมคะก็
แม่
อ๋อ เราทำอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะทำไมเราถึงปั้นไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะต้องรอ
รออีกแล้ว
รอ
พักอีกแล้วลูกขา
รอกลูเต้นทำงาน
อืม
อ๋
ค่ะ
กลูเต
อ
นกลูเตนนี่คืออะไรคะหนูพูดกลูเตนกลูเตนอธิบายให้ให้คน
กลูเตนก็คือ
กลูเตนก็คือ
ดูค่ะคือ
มันเป็นส่วนหนึ่งของขนมปังอะค่ะตัวขนมปังมันจะเป็นกลูเตนถ้าบางคนแพ้กลู
ค่ะ
แพ้
เตนเนี่ยก็ทานขนมปังแบบนี้ไม่ได้ก็จะ
น่ะ
ใช่
ต้องไปเลือกพวกแป้ง
อ๋อ
gluten free
gluten free
อ๋อหมายถึงว่าไอ้กลูเตนเนี่ยมันอยู่ในแป้งใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องพักอีก
อันนี้ลูกออส อ่าพักอีกแล้วโอ้ยตายแล้ว
แม่นี่ตัวอะไร แอบจับแต่งหน่อย
จับเวลาละสิบนาทีโอเค
อ่าอ่าอ่า
โอเค
อ่ะพักแล้วนะคะสิบนาที
ยายอยาก
ยายอยากดูค่ะวันนี้
เสร็จแล้วเราก็จะเอาแครอท <laughs> มาคลึงให้ยาว
อืม อื ม ครึ่งครึ่ง
นะคะ
ให้ยายดู
อืมอืม
ถ้าตอนแรกเราไม่พักอะเขาจะคลึงไม่ออก
อ๋อ
อืม
เพราะว่ากลูเตนเขายังไม่ขาดื
อ ม อืมนี่โอ้ได้ยาวเลยเนี่ยอ่
อุ้ย
เดี๋ยวเราก็จะเอาเนย
า
พี่ของพี่อีฟสวยเลยอ่ะ
อ่า นี่
เดี๋ยวเอาเนยนะคะเนยก็จะประมาณสิบสามกรัม
อ่ะค่ะ อ่า
สามกรัม
ม้วน
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าเขายังแบบไม่ค่อยยาวแล้วก็ดึง
ดึง
คิดว่ามีจะดึงขาดปะ
นี่
ต้องเบาๆนะคะ
นี่แล้วเดี๋ยวจะพันออกมาแบบให้สวยอะค่ะ
ไม่คิดว่ามีจะดึงขาดปะ
ไม่ขาด
เฮ้ยดูดิพี่แบบใจเย็น
อืม
ใช่ต้องใจเย็น
แล้วก็คือให้มันเป็นรูปแบบ
โคซองไง
โคซอง
อ่า อ๋อสวยโอ้เดี๋ยวมันจะ
ว้าวแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปขึ้นฟู
คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
ต้อง อ่ามาละนี่
ทีละคนดีกว่า
ทีละคน นี่ อืมดึงหางดึงหางลูกออสมาหน่อยนี่
ดูยากอ่ะแม่
ไม่ยาก อืม อืมนี่
อุ้ยขาด
อ้ายอย่าอย่าขาดสิลูกอ้ายอย่าขาดอย่าขาด
โอ้ยแม่ขาดแล้ว
อ้า
นี่ไงถึงบอกว่ามีแรงแรงแรงไป
ย แรงแรงอย่าขาด
เวลาคืองานเราอย่าแบบอย่าไปแรง
อย่ากด
อ่
มากต้อง
แรง
าต้องค่อยๆอ่าทนุถนอมเขาอ่าเดี๋ยวเราก็เอาเนยนี่
ค่อยๆอือหือ
อ่าแล้วก็เอาอันนี้
ก็ ม้วนมา
ม้วนมือนี่
อือหือ
อืม
แต่ต้องต้องจับนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลวมไปหลวมไป
อ่าอ่าอืมอืม
นี่มาคุม
นั่น
เออหลวม
นั่น
ถ้าสมมติ
ไปหลวมไปใช้ไม่ได้
มากลม อืมอืม
ไม่แม่ต้องค่อยๆแม่
เบา
จับ
อ่าอ่า
จับจับแม่ใช้
จับค่ะจับ
อ๋อจับจับอ
จับใช้จับ
ๆมือรู้กดไปเลยเออ
ื
นี่อย่างงี้ใช้
มือมือรู้กดไป
ม
จับอย่างงี้
เรื่อยเออ
ใช้จับอย่างงี้
อืม
ใช่
เมื่อกี้เห็นพี่อีฟทำ
จับ
ไม่งั้นมันจะหลวม
อย่างงี้แม่
อืมจับ
นี่
ทนุถนอมกล่อมเกลี้ย อ่า
ก็
โอเค
เรียบร้อย
อ่ะเชิญค่ะอ่าสอนดีนะเดี๋ยวจะดู
โอเค
คนนี้คงได้ง่ายอ่ะคงง่าย
อืม อ่าอ่าอ่า
คนนี้คงไม่มีปัญหา เพราะเด็กเขาจะง่าย
อืม
ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
เอออันนี้อันนี้เขาอันนี้เขาชำนาญหน่อยนะเออ
ค่ะ
เราจะไม่ไปสักทีนะไม่
แม่แม่ค้าคนนี้ไม่ไหว
ไม่ไม่ยาวเลยไม่ไม่ยาวสักทีเนี่ย
ต้องดึงไงแม่ดึงไม่ต้องดึง
เห็นไหมไม่ได้
หนึ่ง
ค่อยๆไง
นั่
ค่อยๆใช่
ค
น่
ต้อง
อยๆ
นั
ค่อย
นี่ไงเห็น่ไหม
นนะบูลลี่กันนะบูลลี่
โรลี่ <laughs> ไม่สวยเลย
ๆไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ฮึบฮึบ
อืมไปเลยไปเลยไปไป
เออโอเค
ไปเลยไปเลย
ไป ไปไป
เฮ้ยเชียร์สวยปะเนี่ย
เร็วเร็ว เร็วเชียร์เชียร์ออกไปออกไปออกไปเออเออเออ
อ่ามันต้องสอง
ใช้ได้
อื
ได้ใช้ได้
ม
โอเคโอเค
โอเค อ่ะยาวหน่อยยาวดียาวดี
เนี่ย
อ่าโอเค
นี่ อ่า อ่า
นะคะห่อได้เลย
อ่าฮอ
ฮึบ
อืม
ใช่ไหม
อือหือ
อืม
ทุกคนดูแบบว่า
ต้องถูกต้อง
อืมอืม
นี่
ใช่
ยายบอกถูก
ถูกต้อง
อืมอ่าน
ต้อง
ใช่เลยใช่เลยใช่
เห็นไหม
นานนานเย
เออ ดี้มากดีมาก
นานนานแม่ครัวเอบอกดีมากดี
เออสวยเลยสวยเลย
ใช
มาก
สวยเลย
่โอ้
เออโอเค
ย
โอเคใช้ได้เลย
เราจะวางตรงที่เราซีลอะค่ะลงกดอย่างนี้เพื่อไม่ให้เวลามันฟูแล้วมันกระเดิดออก
อืม
อ่า ให้มันปิดแน่นอืม
อ่ะต่อเลยค่ะ
อ่าต่อ ว้าว
มันมีเก่งไหมคะ ไอ้นี่ไอ้นี่ของโคซองค่ะโคซอง
ซองซองคล้ายๆคล้ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวอบเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ยายทาน
คล้ายๆอะยาย
เป็นเนื้อขนม
ตอนนี้ฮิตมากคล้ายๆคล้ายๆแต่ไม่ใช่ค่ะคล้าย
มันจะแบบ
น้องจับ
เค็ม
ๆมันจะเค็มๆอร่อย เดี๋ยวให้ยายเอากลับไปบ้านกิน
ๆเนี่ยให้ป่ะ
ไม่ขยำได้
อ่ะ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 โอ้ดีเลยบริหารมือลูกอ่ะขยำไปลูกอ่ะให้ให้
อุ้ยนี่สวยอ่ะ
สามีจะต้องภูมิใจ
สามีจะต้องภูมิใจนะสามีดูนะ
สวย อันนี้ทำตามหมามีทำตามหมามีลูกอ่ะ
อ่า อ่ะเร็ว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 
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วอุ้ยอุ้ย
เออ
เอาไหมคะ
เออ
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
เออ เออ
เร็วเร็วเร็วค่ะ
ทำไมอันนี้มันเบี้ยวๆอ่ะเสร็จแล้วมันก็ต้องพักอีกใช่ไหมพี่ค่ะ
อันนี้พักอีกสามชั่วโมง
อ่ะค่ะนี่นะคะจากฝีมือพวกเราเนี่ยนะคะเมื่อกี้ไปปั้นไปแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปนอนอีกแล้วค่ะคราวนี้นอนยาวเลยค่ะสามชั่วโมงเดี๋ยวในระหว่างที่ให้เขาไปนอนสามชั่วโมงนะคะพวกเราก็จะไปทานอะไรคะเพื่อน
สามชั่วโมง Apple crumble
อ่าวันนี้นะคะน้องสาวเขาทำให้หนึ่งถาดค่ะเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน่าทานขนาดไหน น่าทานมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะนี่มาสั่งได้เลยนะคะ Dream Cream Bakery เดี๋ยว
ใช่ปะเนี่ยดีมเค้กไม่ใช่หรอ
Dream Cream ค่ะ
ตีครีม
ลง ไอ จี ให้เลยนะคะนี่ของเขานี่อร่อยมากเวลาเขาทำส่งไปให้ญาติญาติทานนะบอกโอ้ตายแล้วหนูทำไมเก่งเงี้ยอร่อยเหลือเกิน
พ่อเอ๋เป็นไหนอ่ะ
แป้งอร่อยมากอ่ะขอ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 โกยใส่ตรงนี้นะคะแป้ง ได้ชอบชอบกินแป้ง อืม อืมอร่อยมาก
เนี่ยนะคะครบสามชั่วโมงอุ้ยยายระวังเสียวตกมาก
โอ้ อ๋อ เหรอคะโอ้ตายตายตาย
ก็ก็คือกำลังจะพร้อมเอาไปอบแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ก่อนอบเราต้องทำอะไรต่อไหมคะ
ก่อนอบเดี๋ยวเราจะสเปรย์น้
อ่
อ่า
ำแล้วเราก็
า
นี่ไปนอนมาสามชั่วโมง
จะมาโรยเกลือ
อ๋อโรยเกลือ
นะอืม
มันต้องเป็นเกลือเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
จริงๆเราใช้เกลืออะไรก็ได้ค่ะเกลือประเทศเราก็ได้เกลือ
อืม
อืม
ฝรั่งเศสก็ได้ เกลือแต่ละที่เกลือรสชาติไม่เหมือนกัน
sea salt ใช่ไหม
ของหนูใช้ของของอะไรคะ
ของฝรั่ง
ของฝรั่งเศสนะคะ
ฝรั่งเศส
เสร็จแล้วเราก็จะอย่างนี้
อืมอ่ะ อ่ะฉีดน้ำ นี่นอนไปสามชั่วโมงแล้วก็ต้องมาฉีดน้ำอีกให้เขาตื่น
โอเคไหมคะ
แล้วเราก็โรยอย่างนี้
อ่ะ โรยเกลือ
โรยตามชอบอะไรค่ะ
อ่า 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 คนละถาดไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วแต่
แล้ว
แล้วแต่
ชอบ
แต่ความ
ชอบ
ค่ะ
เค็มปึ๊บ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 พอละพอละนิดหน่อยนิดหน่อยพอละค่ะเดี๋ยวเขาอบแล้วอบประมาณกี่นาทีคะ
โอเค ค่ะ อบประมาณสิบหกถึงสิบแปดนาทีค่ะ
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ
หกถึงสิบแปด นี่นะคะฝีมือที่เราปลุกปั้นกันมานะคะแต่ว่าจะต้องมีอาจารย์คอยมาปั้นตบท้ายอีกทีไม่งั้นคงฝีมือไม่ได้เป็นแบบนี้ อืม จบค่ะสิบหกนาทีนะคะ
ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ฝีมือแม่อุ๊นะคะกับน้องพะเพื่อนนะคะวันนี้มาเรียนรู้ค่ะชิโอปังค่ะนี่ดูสิคะ อืมน่าทานน่าทานช่ำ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  อร่อยมากเลยฝีมือตัวเองอื
ค่ะ
มอ่ะลูกค้าอ่ะ
ใช่แล้ววันนี้เป็นโพรงข้างในอ่ะ
อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ
เป็นโพ
อร่อยไหมคะ
เธอดูเนยดิ
โอ้ ยอร่อย
อร่อยมาก อืม
แสดงว่าฝีมือยายโอเค
วันนี้อร่อยเลยอะ
โอเค
อร่อยเลย
โอ้ยอ่ะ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 โอ้โห
เนี่ยถ้ามันไม่ติดอะ
อร่อยใช่ไหมคะ โอ้ย
เอาละค่ะทุกคนอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้สำหรับชิโอปังของเรานะคะก็ถ้าใครสนใจอยากกินชิโอปังอร่อยแบบนี้นะคะต้องอยู่ในละแวกนี้ป่ะพี่อีฟถึงจะสั่งได้หรือว่า
อืม
สั่งได้ทั่วไปเลยค่ะ
อันนี้โอเคื
อ ม
นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นคอนแทคทุกอย่างไว้ให้ทุกคนนะคะไปสั่งกันเยอะๆนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อิฟนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยลู กนี
เย่
เย
อย่าลืมกดไลค์กด
้
subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย